อ่ะคันต่อไปครับหมายเลข เจ็ดสิบห้า ครับ ภิรมย์ขันทอง เค แอนด์ เค Central Turbo V Tuner อู่ช่างต่อลพบุรีครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้สาม speed เป็นเกียร์นี่อะไร อ๋อ เป็น ไอ ดี Billet
ใช่ใช่ใช่
อ่า ไอ ดี Billet ครับ เวลาที่ทำได้ดีที่สุดคือ เจ็ดจุดเก้าหกเก้า
คันนี้ถ้าจำไม่ผิดรถคันนี้เคยเป็นสีเหลืองส้มมาก่อนรถของพี่เก่งทองนพคุณอะไหล่ยนต์
อ่า
อ่าเมื่อก่อนอยู่โปรสตรีท
ครับ
อ่าเป็นคู่หูกับรถของปะทวยไง
อ๋อ
หนุมานปะทวย
อ่า โอ้โห perfect
ก็อีกสักเกียร์ก็เข้าเส้นไป
<laughs>
เอาจริงเว้ย
อ่าฮะ
รอบนี้ภิรมย์ขันทองเอาจริง
ครับ เดินตรงสวย เร็วสุด เร็วสุดคือ เก้าจุดเจ็ด ครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนแล้วคันนี้เลขโทษทีฮะเร็วสุดคือ เจ็ดจุดเก้า แน่นอนคันนี้ทำเวลา เจ็ด วิได้ แต่มาต้องมารอดูรอบนี้ครับว่าจะสามารถเห็นเลข เจ็ด ทำให้เห็นเลข เจ็ด นำหน้าได้หรือเปล่า
ร้อนฮะ
นะครับ ไปพากกันในห้อง วี ไอ พี ไหม
เล้าสะ
อ่า เป็น lounge จะได้เดินไปหยิบอะไรกินด้วย
โอ้โหมึงหิวอีกเหรอเนี่ย
<laughs> โอ้ภาคก็ใช้ energy นะ มันใช้พลังงาน มาดูครับ Up next, car number seventy-five ภิรมย์ขันทอง is a driver from K and K Center Turbo uh, V-Tuner ช่างต่อลพบุรี Fastest time that this car can run is seven point nine six nine.
เกลียดภาษา ถ้าเจ็ดเห็นเจ็ดนี่เฮให้ลั่นเลยนะ
ใช่
โอกาสเข้ารอบสูงครับแต่ถ้าไม่ได้เจ็ดขอเป็นแปดศูนย์ครับ
อ่าอุ่นใจคือต้องมีเลขเจ็ดนำหน้า มาดูกันครับ เกียร์หนึ่งปีทิ้งไปแล้ว
โอ้ยไม่เข้าเกียร์ไม่เปลี่ยนครับเกียร์ไม่เปลี่ยนครับ
แปดจุดหกหนึ่งครับ
อยู่ดีเกียร์ไม่เปลี่ยนนะงืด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 นะฮะแล้วทำไมต้องทำเสียงด้วยวะ
<laughs>
จิม
ครับ
กูหาไม่เจอ
เจ็ดสิบห้า
เท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบเอาแปดจุดสามหกหนึ่งแก่แล้วก็อย่างนี้แหละ
เออ ตาไม่ดี
ไปทีละปีทีละปีไป
อาร์ สามสิบห้า มีแอร์นะครับ อาร์ สามสิบห้า มาเลเซียทุกคันที่เข้าแข่งขันมีแอร์
อ่า รถ อาร์ สามสิบห้า ทุกคันของมาเลเซียเนี่ยเป็นรถบ้าน